เปลี่ยนแปดเนี่ยมันต้องใช้ของอะไรบ้าง และต้องทำ quest อะไรบ้าง ใครอยากรู้ต้องดูคลิปนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมโทรศัพท์สายฟาร์มที่มีระบบ auto ภายในเกม แต่ไม่มีเวลาที่จะปล่อย bot ด้วยตัวเอง วันนี้ผมขอเสนอเลย UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว และปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ก็ยังจะสามารถฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งเอาไว้ เพราะกลัวเครื่องจะระเบิด UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ราคาเริ่มต้นตกวันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำอยากให้เพื่อนๆได้ลองนั่นก็คือตัว เอ็ม วี พี ซึ่งราคาจะแพงกว่าตัวเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคจะได้สูงมากกว่าตัวเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า ตัว เอ็ม วี พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าตัวเริ่มต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใส่โค้ด ที อี เอ็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ เพื่อเป็นส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ TOPTEN และเราก็อยู่ในเกมโยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี ของตัวคนดูนะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี ของผมเอง ยังไงก็ขอบคุณคุณแลนซ่ามากนะครับ ที่ให้ยืมตัวละครมาทำคลิปสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้าง ใครอยากรู้มาดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go เริ่มต้นนะครับสำหรับการที่เราจะเตรียมของเพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหนึ่งเลยครับ คุณต้องเตรียมในส่วนของเศษประดับครับ ซึ่งเศษประดับเนี่ยเราเตรียมมาเพื่อเอามาประดิษฐ์เป็นประดับภูมิใจครับ หรือประดับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง เก็บไว้อย่างละ ห้าสิบ เศษครับ หู ห้าสิบ สร้อย ห้าสิบ แหวน ห้าสิบ นะครับ ซึ่งไอเศษประดับเนี่ยคุณก็อยากรู้ใช่ไหมว่ามันหาได้จากไหนบ้าง ไป เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ อย่างแรกครับก็จะมีจากแพ็คเด้งเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็จะมีในราคาทั้งหมดเนี่ยที่ผมรู้นะ มีทั้งหมด สาม ราคาครับ ราคาที่หนึ่งคือ หนึ่งพันหกสิบ ราคาที่สอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ และก็ราคาที่สามครับคือ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ซึ่งถ้าจะใช้สำหรับการเปลี่ยนนะครับ ซื้อแค่สองแพ็คก็เพียงพอแล้วก็คือ หนึ่งพันหกสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งกล่องที่เราซื้อจากแพ็คเด้งเนี่ยครับ มันสามารถเลือกได้เลยนะครับ สมมุติคุณซื้อมาทั้งหมด สองแพ็คก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ กล่องใช่ไหมครับ คุณก็สามารถเลือกได้เลยสร้อย ห้าสิบ เศษ หู ห้าสิบ เศษ และอีก สามสิบ เศษก็อาจจะเป็นแหวนนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการประมูลครับจากสำนักล่าเซียน ซึ่งของประมูลนะครับเราจะได้จากการที่หนึ่งเลยครับในกิลด์ของเราเนี่ยตีติดอันดับของบอสเปลี่ยนเจ็ดและเปลี่ยนแปดขึ้นไป ตีติดอันดับคือ หนึ่งถึงสิบ นะครับให้มีอันดับ damage ในพวกบอสที่ตายนะย้ำนะครับต้องเป็นบอสที่ตายนะพอบอสตายแล้วนะครับหลังจากจบกิจกรรมจะมีไอเทมมาให้เราประมูลนะครับแล้วก็จะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอันดับนะครับว่าทำได้อันดับดีแค่ไหน อย่างเช่นอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ทั้งหมด สิบ กล่อง แล้วการประมูลเนี่ยครับจะต้องใช้หยวนเป่าที่ไม่ล็อกนะครับถึงจะสามารถมาประมูลได้นะ แล้วก็ หนึ่งการประมูลนะครับจะได้ทั้งหมดสองกล่อง แล้วกล่องที่ได้นะครับก็จะเป็นกล่องแบบสุ่มนะครับซึ่งคุณไม่สามารถเลือกเองได้ต้องใช้ดวงชะตาของคุณนะครับว่าจะสุ่มได้เศษไหนนะแล้วต่อไปก็จะเป็นวิธีสำหรับสายฟาร์มและสายฟรีนะครับซึ่งเราจะต้องทำการตีบอสนะครับบอสทั้งสำนักล่าเซียนและอ่าววังหลังเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตรงก่อไผ่ดำเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่านะเพราะว่าไอ้ตรงสำนักล่าเซียนและอ่าววังหลังเนี่ยผมเคย drop มาด้วยตัวเองแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตรงของเกาะไผ่ดำยังไม่เคย drop ด้วยตัวเองเลยเลยยังไม่กล้าการันตีให้ว่าจะ drop ได้ไหมถ้าใครรู้ว่ามัน drop ได้เนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้นะตรงอ่าววังหลังนะครับจะ drop แค่ตัวบอสแปดชั่วโมงนะครับตั้งแต่เปลี่ยนเจ็ดขึ้นไปนะแล้วก็ของสำนักล่าเซียนเนี่ยก็จะ drop ที่บอสทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็น map เปลี่ยนเจ็ดและเปลี่ยนแปดขึ้นไปนะครับซึ่งของที่ได้ก็จะได้จากการสุ่มเหมือนกันนะครับไอ้กล่องที่ว่า drop จากมอนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาเศษประดับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหรือเศษประดับภูมิใจนั่นเองนะครับต่อไปเราจะมาเริ่มทำ quest กันละขั้นแรกนะครับพอคุณถึงหนึ่งร้อยสามสิบแล้วคุณก็จะมี quest ขึ้นมาที่ทางซ้ายจอนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปดเราก็เริ่มทำไปเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นสายงบน้อยหรือสายฟรีนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันในการทำ quest นี้แต่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับสำหรับสายเติมนะเรามาดูที่ quest แรกนะครับ quest แรกเนี่ยเขาจะให้เราไปตีที่ศาลาเซียนเหมียวนะครับทุกวันวันละ สองพัน ตัวนะครับตีมอนชั้นไหนก็ได้นะเราจะได้ของ quest นะครับคือหนึ่งเล่มแล้วก็สำหรับคนที่อยากประหยัดเวลานะครับก็ใช้หยวนเป่าในการซื้อนะครับจะได้ทั้งหมดสองเล่มก็คือหนึ่งวันเนี่ยคุณจะได้ของ quest นะครับทั้งหมดสามเล่มนะครับถ้าเป็นสายเติมแล้วใช้หยวนเป่าซื้อนะคุณก็จะประหยัดเวลาเหลืออยู่ประมาณห้าวันนะครับแต่ถ้าคุณทำแค่ quest ตีมอนอย่างเดียวคุณก็จะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะครับไปครับไปเริ่มทำ quest กันผมจะส่งด้วยหยวนเป่าไปเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะอ่าว้าไปเลยมาถึง เอ็น พี ซี ครับเราก็กดโอเคไปครับเรียบร้อยนะครับ quest ครบแล้วแล้วเราก็กดไปที่ quest อีกทีหนึ่งครับ เขาจะพาเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี เซียนเหยียนจือนะครับกดโอเคไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยก็เริ่มในส่วนของการส่งประดับแล้วครับขั้นแรกเนี่ยให้เราหาในส่วนของตังหูนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปก็คือตังหูภูมิใจนั่นแหละ อ่าออกมาครับ ปุ๊บแล้วก็ส่งไป ต้องบวกสี่ด้วยนะครับย้ำนะต้องบวกสี่ด้วยนะไม่ต้องทำเซตนะครับใช้แค่ของเดิมๆบวกสี่ก็สามารถส่ง quest ได้นะครับแล้ว quest ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสร้อยบวกสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาทั้งหมดพร้อมกันเลยนะ อ่ะแล้วก็ส่งครับ อ่ะส่งสร้อยไป ต่อไปครับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของแหวนนะครับเขาก็จะพาเราไปหา เอ็น พี ซี อีกตัวนึงนะครับ อ่ะแล้วก็ส่งไปครับเลือกแหวนแล้วกดส่ง เรียบร้อยต่อไปเขาก็จะให้เราเตรียมเงินสลึงนะครับ สองพัน ล้านก็คือ สองพัน เอ็ม นั่นเองตรงเงินพวงนะครับแล้วก็เตรียมค่าฝึกฝนอีกสี่ล้านนั่นเองนะครับค่าฝึกฝนก็ได้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ที่เราเอาไว้ใช้อัพ skill อัพปานนะครับ พอเราเตรียมครบแล้วเราก็ส่งที่ เอ็น พี ซี ครับกดที่ quest ได้เลย อ่ะส่งปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะให้เราไปคุยกับเซียวเหยียนจือนะครับ เรียบร้อยครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็กด quest ครับแล้วก็กดเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยครับแพ็คเด้งอ่าอย่างที่บอกครับมุกไอ้นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเปลืองตังค์นะเนี่ยเป็นแพ็คที่โคตรเปลืองตังค์เลยนะครับแล้วก็เห็นไหมเราก็จะได้ในส่วนของสมุดแดงฟรีอีกหนึ่งเล่มนะครับเท่ากับทุกการเปลี่ยนคลาสนะครับเราก็จะได้สมุดแดงเนี่ยฟรีหนึ่งเล่มนะครับต่อไปเราไปดู skill กันดีกว่านะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะในส่วนของทวนอธรรมเปลี่ยนแปดนะครับเริ่มจาก skill เดี่ยวนะครับ ชื่อ skill ว่ามังกรเลือดโผล่สมุดกังฟูนะครับ มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ควงควงกระบองแล้วก็ฟาดไปข้างหน้านะครับควงควงกระบองเอาจริงมันก็เท่นะแต่เรียบๆไปนิดนึงผมว่ามันเรียบๆไปนิดนึงนะอันนี้คือ skill เดี่ยวนะครับแต่ว่าไวนะดูไวอยู่ระดับหนึ่งเลย อ่ะต่อไปเราไปเริ่มดูที่ skill หมู่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะของทวนธรรมนะครับ ไป ปึ๊บปึ้ง ปึ๊บปึ้ง ปึ๊บปึ้งเฮ้ยผมว่ามันก็เท่นะแม่งแทบไม่ต่างกันเลยอะของ skill เดี่ยวและ skill หมู่ครับแทบไม่ต่างกันเลยอาจจะดูเป็น skill เดียวกันก็ได้นะแต่ว่าผมว่าไวนะ cooldown อาจจะไม่ได้ไวแต่ว่าแอนิเมชัน skill ค่อนข้างไวชื่อ skill ก็คือสามภพก้มหน้ากังฟูนะครับเริ่มต้นก็คือสี่เป้าและสูงสุดก็คือเจ็ดเป้าเหมือนเดิมนะครับอาชีพทั่วไปยังไงสูงสุดก็คือได้แค่เจ็ดเป้านะครับสำหรับ skill เซียนนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนแปลนะครับเรามาทบทวนกันดีกว่าว่าต้องใช้ของอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยหูภูมิใจบวกสี่แหวนภูมิใจบวกสี่สร้อยภูมิใจบวกสี่แล้วก็เงินพวง สองพัน เอ็ม แล้วก็ค่าฝึกฝนอีก สี่ เอ็ม นะครับโดยประดับเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นประดับภูมิใจนะครับเพียงแค่ประดับภูมิใจมันจะหาง่ายที่สุดแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ TOPTEN ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ โย่